ถ้าหากอยู่พวกอยู่ป่าอยู่ดงก็เป็นทุกข์ ก็เคยอยู่กับป่ากับดงแล้ว ในเมืองใหญ่เอาพระ ป่าเข้าวัง พระป่าเข้าวังโอ้ เกิดความ อัศจรรย์ใจ ดูที่ ออกตนญาติโยม พระสงฆ์นิกรของพระองค์ก็ยังใส่บาตรเยอะ ตั้งแปดร้อยยี่สิบเก้าคน ถ้าขาด หรือเกินก็คงจะไม่มาก ที่ไปพังเพ้อหน่อยกว่าเวลาโยมทัก หลวงปู่แข็งแรงหลวงปู่สุขภาพแข็งแรง ไปกับเสียงเราสักที อยากให้เข้าใจ เมื่อคืนนี้ก็ พระองค์ท่านก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้พาพระองค์ท่านนั่งนานเท่าไหร่ ประมาณสิบห้านาทีเนี่ย ก็ตัดธรรมะกันคุยธรรมะกัน โดยเฉพาะก็เน้นหนักเรื่องใจ เอาจิตเอาใจสังขารร่างกายเหมือนเราพูดไปเมื่อกี้นี่แหละ ถ้าหากเกิดความรักขึ้นมาก็เอากายาคตาสติมาพิจารณา อายังโคเมกายโยกายของเรา มีอย่างนี้สรุปสุดท้ายบอกว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนะ มีประการต่างๆนั่นตามความจริง เอาความจริงของพระพุทธเจ้ามา สวดให้ใจของเราได้รู้ว่าสังขารร่างกายมันเป็นอย่างนี้ แต่เวลาสวดเราต้อง ย้อนใจมาหาตัวเรา ไม่ใช่ ส่งใจไปตามเสียง ถ้าส่งใจไปตามเสียงก็ไม่เห็นของคำว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนะ นะ เพราะฉะนั้นต้องย้อนมาสวดไปแล้วก็มองดูเราไปด้วยเจสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายหน้าขาคือเล็บทั้งหลายดันตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือหนังมังสังคือเนื้อหน้าหะรูคือเอ็นทั้งหลายอัฐิคือกระดูกทั้งหลายอัฐิมินจังเยื่อในกระดูก ถึงกับอาการสามสิบสอง อย่าง เนี่ยเวลาเกิดความรักขึ้นมามันจะเกิด นั่นแหละมันจะไปตกนรกแล้วต้องเอาคำนี้มาสวดมาพิจารณา เต็มไปด้วยของไม่สะอาด เวลาเกิดความนึกความกระนองอยากร่ำอยากรวยอะไรขึ้นมาก็ ชราธัมโมเมชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมเมพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมเมมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความตายไปไม่ได้ เวลาพิจารณาจุดนี้ใจของเราก็จะ อ่อนลงจากความรักความโลภ ถึงมีอยู่ก็มันจะผ่อนลงไปผ่อนลงไป พิจารณาบ่อยๆนั่นแหละปัญญาเป็นผู้ปราบกิเลส ธรรมะเราใดเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย นั่นเป็นธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพิจารณาให้จิตใจของเราเบื่อหน่ายจากความสวยงาม พิจารณาให้จิตใจของเราเบื่อหน่ายจากความโลภจากความร่ำรวย เรามาพิจารณาใจของเราก็ผ่อนลงอ่อน เป็นนิสัยอุปนิสัยเป็นวาสนาถ้าเป็นบารมีแล้ว ทิ้งไปหมด ไม่มีอะไรเหลืออยู่ในหัวใจ จึงได้ย่ำ อยู่ ย่ำอะไรล่ะ ย่ำ โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณยิ่งถามดี ทำยังไงจะสิ้นสุดสิ้นสุดไปถึงไหนใจเวลาเสียชีวิตแล้วไปอยู่ยังไง แล้วก็อยู่ปัจจุบันนี่แหละ ปัจจุบันอยู่ยังไงเวลาเสียชีวิตก็อยู่อย่างนั้น ปัจจุบันที่เรายังมีชีวิตอยู่ถ้าอยู่กับลมก็ไปกับลม ถ้าอยู่กับสวรรค์ก็ไปสวรรค์ถ้าอยู่กับนรกก็ไปนรก นรกที่ไหนล่ะ ร่ำรวยสวยงาม นั่น มันก็ไม่มันก็แปลว่าใจของเรายังมีอยู่มีร่ำรวยมีสวยงามนะ ถ้าไปดูลมอย่างเดียวใจก็ไม่มีละ มันไปอยู่ที่ลมน่ะไม่มีลมมันก็เบาสิเบาก็พาไปสวรรค์ไปพระนิพพานได้ นั่นพระพุทธเจ้าสอนศีลธรรมให้ คนเราทิฏโฉมนุษย์สาวติลาโภได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐให้ปฏิบัติที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ว่าสอนให้คนตายแล้วจึงไปดูสวรรค์จึงไปดู พระนิพพานจึงจะไปดูนรกสอนให้ดูให้รู้ให้เห็นปัจจุบันถ้าดูเราก็เห็นเราก็รู้ ใช่ไหม ใช้อะไรดูให้ธรรมะจักษุคือตาภายใน ตาเนื้อของเราไปเห็นแต่ความร่ำรวยไปเห็นแต่ความสวยงามถ้าเอาธรรมะมาแปลก็เห็นแต่หม้อนรก ใจของคนเรา ลอยคออยู่ในหม้อนรก ถามดูใจทุกดวงก็อยากร่ำรวย ใจทุกดวงก็อยากสวยงาม เป็นทุกข์ไหมล่ะเมื่อเวลาไม่สวยงามก็เป็นทุกข์ไปตกแต่งสัญญกรรมเราเกิดเป็นโน่นเป็นนี่ขึ้นมาก็เป็นทุกข์ฟ้องร้องกัน นี่แสดงนะแต่ไม่ที่หาศีลธรรมยุ่งตรงไหน ดูลมหายใจเข้าออกหาบุญหาสวรรค์หาพระนิพพานยุ่งตรงไหนได้ซื่อตรงไหน ได้เกี่ยวข้องกับใครบ้าง เกี่ยวข้องกับกิเลสในหัวใจเท่านั้นแหละ กิเลสไม่อยากให้ดู มันหลอกอยู่ในมันสร้างบ้านอยู่ในหัวใจของ คนเรานั่นแหละกิเลส พยายามเน้นหนักจากจะรู้ก็เน้นหนักภาคทำบุญให้เข้าแก่เรียกว่าไปทำบุญอาหารใจเนี่ยเรียกว่าอาหารใจ อยู่ที่วัด หลวงปู่ก็เน้นหนักจุดนี้ทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้า ส่วนตอนเย็นก็ไม่ค่อยได้ ลงเท่าไหร่ เพราะว่าอยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติเมื่อแต่พูดเมื่อแต่คุยเมื่อแต่ท่องอยู่นั่นมันก็ไม่ไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้เพราะการพูดเพราะการ พูดมากเพราะการสวดมากนะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะการปฏิบัติดูลมหายใจเข้าออกมากๆนะ วันที่พระพุทธเจ้าอธิษฐานจิตใจต้องตั้งสัจจะถ้าหากเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนี้เราจะไม่ลุกหนีไปไหน เห็นไหมล่ะธรรมทานเราก็นั่งถึงกับได้ตรัสรู้ใครไปบอกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ปัจจตังรู้จำเพาะตน ผู้ดูเห็นเองรู้เอง ใช่ไหม เห็นอะไรก็เห็นสวรรค์ก็อยากเห็นอะไรอยากเห็นสวรรค์อยากเห็นพระนิพพานก็อยากตรัสรู้ก็รู้เลย นั่นทำมาถึงหกปีนะไม่ใช่วันสองวันนะ ถ้าเอาธรรมะละเอียดมาแปลเราพวก เรานี่ก็ เอาเปรียบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อยู่ในป่า เราจะตรัสรู้ในที่สะดวกสบายจะเป็นไปได้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นในเน้นหนักดูก็ได้เหมือนกันก็ดูให้เห็นเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไปเอง บ้านเอาวังเป็นสถานที่ปฏิบัติก็ได้ดูลมเข้าลมออกไม่เห็นยุ่งยากอะไร นั่งอยู่ตรงไหนก็สุขดูอยู่ตรงไหนก็สุข นั่นแหละมันความสงบสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีอันธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่มาก แต่คนเราก็ชอบยุ่งเอง นะสรุปตรงนี้นะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าจึงได้ ปรารภเอาไว้ว่าธรรมที่เราตถาคตได้ตรัสรู้ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ แต่ก็ทำได้นะ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีหลักพระพุทธศาสนาเหลืออยู่ทุกวันนี้ตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็ยังมีมรรคผลนิพพานอยู่เสมอ ต้องเข้าใจจุดนี้ปฏิบัติตามจุดนี้ นั่นแหละให้ดูให้เห็นให้รู้ถ้าเราไม่ดูไม่เห็นไม่รู้ก็ก็อยู่แค่นี้นี่แหละดูใจแต่งใจรักษาใจไม่ได้ซื่อหรือคำว่าทำบุญ ทำบุญด้วยการดูใจ นั่นไม่ให้ใจ รักโลกไม่ให้ใจตกนรกถ้าเอา สดสดร้อนๆนะ อยากไปสวรรค์ก็นั่นแหละสวรรค์ในอกนรกในใจดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอยู่อย่างนั้น ก็ง่ายพาให้ดูแค่นี้นะตามคำ ของพระพุทธเจ้า การบอกให้ทำบุญเป็นทานมีอานิสงส์ยิ่ง กว่าให้สิ่งทั้งปวงบอกให้ทำนะไม่ใช่บอกซะด้วยนี่พาทำอีกซะด้วยนะ จะว่ายังไงล่ะ ไม่ใช่จะบอกเฉยๆตามคำพูดนิดๆหน่อยๆก็การให้ทำเป็นทานมีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวง อันนั้นก็สั้นเกินไป ไม่สมบูรณ์การบอกให้ทำบุญหรือการพาบอกให้ทำบุญการพาทำบุญ มีอานิสงส์ยิ่งกว่าให้สิ่งทั้งปวงนะ ได้ทำได้ดูได้รู้ได้เห็นนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่า มันอยู่กับตัวเราไม่ได้ไป ค้นคว้าซื้อหาที่ไหน ดูลมเข้าลมออกนั่น ถ้าพูดว่าง่ายนะมีอะไรเหตุการณ์ปุ๊บขึ้นมา เข้าตรงนี้เลยนะ เราเตรียมตัวทุกวันทุกวันเวลาเรามีอะไรมันความผู้ตายมันเที่ยงแล้วใช่ไหมไม่บอกใครจะด้วยนะ ถึงเวลาปุ๊บพับบางทีก็นั่งรถไปไปเดียว อุบัติเหตุอย่างนู้นอย่างนี้ว่าไป นั่นเห็นไหมถ้าเราได้เตรียมอย่างนี้ก็จะไม่ อะไรนิดหน่อยมันก็เข้าสมาธิพึบเลย ไม่เหมือนคน ไม่เคยเข้าวังก็ไม่รู้ทางไปนะถ้าคนเคยเข้าบ่อยๆไม่ต้องถามใครอีกแล้ว นะไปสู่มรรคผลนิพพานก็เหมือนกันไปถามผู้เคยไม่เคยไปสวรรค์นิพพานก็ตอบไม่เป็น <laughs> ก็ตอบไม่ถูกเห็นไหมก็ต้องเคยไปเคยดูเคยเห็นเคยรู้ตามคำของพระเจ้า ฝึกตนให้ดูให้รู้ให้เห็นก่อนจึงฝึกผู้อื่นสอนตนให้ ได้เสียก่อนจึงสอนผู้อื่น มีการสอนผู้อื่นมันสอนง่ายแต่สอนตัวของเรานั่น มันเป็นของยากแต่ก็พอทำได้ ถ้ามีความเพียร เพราะฉะนั้นให้พยายามเน้นหนักภาคทำบุญ ด้วยอำนาจ บุญกุศล ที่พระองค์ท่านพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายทั้งปวงอาราธนานิมนต์หลวงปู่หลวงพ่อมา เข้าวัง เพื่อศึกษาข้อศีลข้อธรรมตามโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พระองค์พร้อมบริษัทบริวารได้กระทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อได้ปฏิบัติมาแล้วก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษา พระองค์ท่านพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ตลอดทั้งพระสงฆ์นิกรชาวไทย ที่มีความเชื่อร่วมใจในพระพุทธศาสนาก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยอยู่เป็นร่มโพล่มไทรแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยชั่วกาลนานตลอดทั้ง บริษัทบริวารพระองค์ก็เหมือนกันก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัย งานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาสิ่งหนึ่งจึงใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด